เอาละครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับฮันนะฮะ Joker Hunter นะครับ ก็อยู่เกม For Last Mouse นะครับผมนำทุนมา หนึ่งพัน บาทนะฮะ ก็ไม่ได้เล่นเกมนี้มันนานมากๆนะครับผมก็เห็น เล่นก็ยังปังเหมือนเดิมนะ ได้อยู่นะฮะ ก็เป็นเกมของค่าย PG Slot นะเพื่อนๆก็มารู้เหมือนกันว่ามันแตกเท่าไหร่ไม่โดดว่ะเรื่อง ห้าสิบ มีจบนะบอกเลย อุ้ยเข้าเหอะโอ้ยเสียดายนะไม่ใช่ลายสวยงามมันเท่าไหร่นะโอ้เข้าร้อยห้าสิบบาท โดดทั้งทีจบแล้ว เอ๋หนูนรกนะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่ามันจะแตก คืนเราหรือเปล่านะฮะ โอ้โห เซ็งเกิน อ้าวไหลยับยับฮะ ไป โอ้โห ได้อะไรบ้างเนี่ย โอเคทุนของเราก็เลยครึ่งของมันมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ มีแววว่าจะขาดทุนแล้วครับผม โธ่ อุ้ยโอ้โห หกสิบบาทเหลือครั้งสุดท้ายพอดีเลยนะ สวยฮะที่ยังเข้าโอ้โห ไปกันต่อฮะ ด่วนๆเรียบๆไปเลยครับผม มามางามๆหน่อย โอ้โห โดดอีกสวยฮะโอ้โหโดดดอกนี้ มีแวว มีแววเข้าไหม โอ้โห โอ้โหรายจ่ายสองรายจบแล้ว เซ็งว่ะแต่ก็ไม่เป็นไรยังได้อยู่นะฮะ ไม่ถือว่าน่าเกลียดน่าชังเท่าไหร่นะครับผม ไป อ่าเริ่มกลับมาที่ทุนของเราแล้วดูดคืนมะเนี่ยโดนดูดคืนแล้วนะ เรียบร้อยฮะ โดนดูดคืนละ โดดมาอีกเถอะ โดดมาหน่อย ขอตัวแพงหน่อยก็ได้ <laughs> เออขอตัวแพงหน่อยเถอะ วายก็ได้ สัญลักษณ์หนูก็ได้นะผม มันแพงจริงนะไม่โดดอีหลอกกู ไอ้หนูบ้านะ ไปย้ำๆกันเลยครับเพื่อนอือหือ อือหือ โดนไม่แรงเลยไม่ธรรมดา จ่ายแพงหน่อย ขอตัวแพงเข้าหน่อยอ่างเปาก็ได้ สัญลักษณ์หนูแหละถุงเงินถุงเงิน ถุงเงิน เฮ้ย โอ้โห โอ้โหผลส้มโธ่ สองร้อยห้าสิบบาทโอ้โห จบแล้ว สภาพนะครับ ไม่น่ารักเลยครับลายเมื่อกี้ โอ้โหแค้นใจเหลือเกิน มาไหมฮะ ไม่หมดหรอก แบบนี้ อืม อ้าว อ้าวดวงคนมันจะไม่หมดดวงคนมันจะมา เหลือหกสิบบาทกดครั้งสุดท้ายมันก็ยังมานะครับ <laughs> ดวงคนมันจะมามันก็ต้องมานะผม ทุนหนึ่งพัน ดวงคนมันจะมาคือมันมานะผม ดวงคนมันจะไม่หมดนะครับ ไม่อยากจะคิดเท่าไหร่นะเพื่อน แต่ก็ได้อยู่ <laughs> อย่างที่เห็นนะว่ามันได้นะ สวยเลยนะ เอียงกลาง เอียงกลางหน่อย โป้งโป้ง โอ้โหบวกบ่อยนะแต่ว่า รายจ่ายมันจะอยู่ก็ เออ เดี๋ยวผมค่อยมาฝั่งใหม่นะ แต่มันยังน่าดูกว่าเออผมว่า ใช่ปะ ไม่ได้หวังกำไรอะไรมากมายขอแค่ มีช็อตสวยๆแล้วก็ บวกมานิดหน่อยก็พอแล้วนะ <laughs> จริงๆคือไม่ได้หวังอะไร อ้าว พันว่า เฮ้ย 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 โดดมาแบบนี้ ต้องเรียนรู้ซะบ้าง เป่า อ่างเปาอ่างเปา ถุงเงินอ่างเปาไม่เอาส้มโอ้โหส้มโอ้ยัดเข้ โอ้ เหลือท่ออะไรนะเพื่อน สองรอบแล้วจะจ่ายแต่ละที โอ้บักสม เขียดเลยวะ <laughs> ผมนี่ถึงกับกลุ่มขมับเลยนะเพื่อนๆ มา โอ้โห เสียดายเงินสามพันเลย พอไหม เล่นแบบนี้ โอ้โห สัญลักษณ์หนูมาก็ได้ ไม่ขออะไรมากฮะ ปลงละขอคืนสามพันก็ได้ <laughs> เอ้าเฮ้ย เฮ้ยสัญลักษณ์หนู มาว่า อุ้ย อุ้ย พอเลยครับผม รออะไรล่ะ หกพันบาท หกพันบาท บวกมาขนาดนี้โอเคยิ้มได้ครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ดีกว่า ไปละทุกคนไว้พบกันคลิปหน้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้หน่อยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
You make me feel so.